อีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่เราได้เกริ่นไปหลายครั้งนะครับและการแข่งขันที่สำคัญก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้คะแนนทยอยส่งเข้ามาถึงส่วนกลางก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับคุณพิมพิมลปัญญานะรายงานสดจากที่นั่นครับ
ครับ
คุณพิมพิมลเชิญครับ
คุณเจษฎาคุณจตุรงค์คะ สำหรับที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเป็นจังหวัดที่มีมหาวิทยาลัยมากถึงเจ็ดแห่งนะคะทั้งมหาวิทยาลัยรัฐมหาวิทยาลัยเอกชนรวมไปถึง มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะคะนั่นหมายความว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้จะสะท้อนบทบาทหน้าที่รวมไปถึงคะแนนเสียงของคนรุ่นใหม่จำนวนมากด้วยนะคะมีข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งค่ะเกี่ยวกับคะแนนเสียงในหน่วยเลือกตั้งของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งมีอยู่หกหน่วยด้วยกันนะคะ ในตอนนี้นะคะคะแนนได้เริ่มทยอยเข้ามาในพื้นที่ของอบจ.แล้วนะคะเราให้คุณผู้ชมชมภาพสดๆก่อนนะคะแต่ว่าการรายงานผลคะแนนบนหน้าจอนั้นยังไม่ปรับขึ้นมาค่ะแต่ว่าทางผู้สื่อข่าวได้รายงานถึงข้อสังเกตหนึ่งจากคะแนนการเลือกตั้งในพื้นที่หกหน่วยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะมีผู้ใช้สิทธิ์ทั้งหมด สามพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คน ผลคะแนนที่นับออกมานะคะหมายเลขหนึ่งคุณพิชัยเลิศพงศ์อดิศรจากพรรคเพื่อไทยได้คะแนนไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า คะแนนค่ะ ส่วนหมายเลขสองบุญเลิศบูรณุปกรณ์ได้คะแนนไป สองร้อยสามสิบห้า คะแนนมาจากกลุ่มเชียงใหม่คุณธรรมนะคะ ที่น่าสังเกตจริงๆนั่นก็คือว่าที่เหลือเป็นการไม่ประสงค์ลงคะแนนค่ะรวมไปถึงการทำบัตรเสียรวมแล้ว สองพันสองร้อยสี่ ใบนะคะจากทั้งหมด หก หน่วยในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือบุคลากรแล้วก็นักศึกษาของมหาวิทยาลัยเองค่ะ ในเรื่องนี้นะคะก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะจากทาง นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ก่อนหน้านี้แล้วนะคะดิฉันได้พูดคุยกับศาสตราจารย์เกียรติคุณธเนศเจริญเมืองให้อาจารย์ได้คาดการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการมาใช้สิทธิ์ ของคนรุ่นใหม่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะอาจารย์ประเมินเอาไว้บอกว่าการสำรวจความเห็นของคนรุ่นใหม่ก่อนการเลือกตั้งนั้นยังไม่ตัดสินใจที่จะเลือกใครมาจากปัจจัยหลายๆอย่างด้วยกันค่ะประเด็นแรกก็คือเรื่องของระยะเวลาที่กระชั้นชิดในการที่ประกาศการเลือกตั้งในครั้งนี้เรื่องที่สองก็คือเรื่องของ การกำหนดวันที่ไม่ตรงกับช่วงวันหยุดยาวแล้วก็หลายๆคนนั้นได้เดินทางเพื่อ ไปท่องเที่ยวกลับบ้านในช่วงก่อนหน้านี้ไปแล้วและอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แต่ไม่ใช่ช่วงนี้นะคะ รวมไปถึงความรู้ความเข้าใจในเรื่องของท้องถิ่นที่ยังไม่เพียงพอของในกลุ่มเยาวชนและก็นักศึกษาค่ะซึ่งเรื่องนี้อาจจะส่งผลมาถึงการเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ก็ก็จะทำให้ตัวเลขไม่สูงเท่าที่ควรนะฮะอันที่ ในการใช้สิทธิ์ใช่ไหมครับอันที่สองก็คือพูดตรงๆเลยก็คือว่าเพราะการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันจัดเร็วนะอย่าลืมนะครับอยู่ดีๆรัฐบาลก็ประกาศเลยนะจึงจะเห็นว่าพรรคคนรุ่นใหม่เนี่ยส่งคนไม่ทัน ส่งคนไม่ทันนะอย่างเชียงใหม่นี้ไม่มีไม่มีตั้งหลายเขตไม่ส่งก็เพราะคัดคนไม่ทันแล้วก็ไม่อยากจะคัดแบบเร็วๆคือเขาไม่อยากเจอกรณีขอประทานโทษเอ่ยชื่อนะครับเขาไม่อยากเจอกรณีบทเรียนจากคุณศรีนวลอีกครั้งหนึ่งเขาก็เลยต้องการที่จะ ให้ความมั่นใจกว่านี้ก็เลยไม่มีการลงพอพอไม่มีการลงใช่ไหมครับก็ตรงๆแล้วก็คือประชาชนก็มีสองทางเลือกหันซ้ายหันขวาคือจะเอาอันเก่าหรือจะเอาอันใหม่แล้วบางคนก็มีข้อสรุปว่าอันเก่าก็ไม่ค่อยดีอันใหม่ก็ไม่ไม่ได้อยากอยากได้อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็ไม่ส่งอีกเนี่ยมันก็เลยเกิดภาวะอีหลักอีเหลื่อ
สังเกตจากนักวิชาการนะคะที่มองว่าทางเลือกอาจจะไม่มากพอหรือทางเลือกที่มีอาจจะไม่ดีพอกับการเลือกตั้งอบจ.ของเชียงใหม่ในครั้งนี้นะคะซึ่งเราจะต้องรอทางกกต.มีการประมวลผลอย่างเป็นทางการอีกครั้งแต่ว่าคะแนนในช่วงนี้สำหรับภาพรวมของจังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมดนะคะกำลังทยอยส่งเข้ามาหากมีความคืบหน้านะคะจะรายงานกลับไปค่ะคุณเจษฎาคุณจตุรงค์คะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณพิมพิมลครับ
น่าสนใจนะครับสำหรับกรณีศึกษาคือเชียงใหม่เนี่ยจะเป็นกรณีศึกษาในหลายมิติด้วยกันทั้งการเมืองระดับชาติการเมืองท้องถิ่นรวมไปถึงพื้นที่อย่างที่คุณพิมพิมลตั้งข้อสังเกตที่มช.คือ สามพัน พันเศษๆเนี่ยเลือกเบอร์หนึ่งรองลงมาเบอร์สองเลือกสองร้อยแต่ที่เหลือเนี่ยเป็นโหวตโนอันนี้ก็ต้องมีการวิเคราะห์กันต่อนะฮะวันพรุ่งนี้ถ้าหากว่าผลการนับคะแนนเนี่ยชัดเจนแล้ว